SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung จะแกงปลาดุกใส่บักอึอ่อนสู่กินเนาะจ้าแกงแซ่บๆให้กินแซ่บๆบักอึเมินอ่อน สิแกงใส่ปลาดุก ใส่ใบอีตู้ พริกสดเนาะจ้า หั่นบักอึก่อนจ้ะ เตรียมเครื่อง เป็นบักอึอ่อน เอาทางในมันเลยได้แต่แกง จ้าหั่นเรียบร้อยสิเฮาก็เตรียม ตำพริกเตรียมแกงเลยเด้อจ้าเพราะว่าตอนนี้เฮา ตั้งหม้อไว้แล้ว น้ำเดือดแล้วเนาะจ้า ปลา เดี๋ยวให้ น้ำเดือดปลาเดือดก็แล้วจ้าจึงสิได้ใส่บักอึอ่อนลงไป น้ำปลาเดือดแล้วจ้าก็ใส่บักอึลงไป จ้าตอนนี้ก็คือรอให้บักอึสุกก่อนนะจ้าบักอึสุกบักอึเปื่อยเราก็สิได้ปรุงรส กับข้าวที่เราเฮ็ดกินกันง่ายๆจ้า เฮ็ดกินแซ่บๆ จ้านี่บักอึเขาก็เปื่อยแล้วนะจ้าสุกแล้วปรุงรส ใส่ชูรสจ้ะ เกลือ ของแซ่บอีสานปลาแดก ให้เนื้อปลามันเปื่อยไปนำกันจ้ะ แกงคนอีสานเฮาที่ขาดบ่ได้คือใบผักอีตู่ เพิ่มความหอม ของรสชาติอาหาร จ้ะนี่ใส่ใบอีตู่ลงไป ผักอีตู่ออกกินแล้วก็เป็นเสร็จจ้ะเป็นเรียบร้อย เดี๋ยวสาวอีสานชิมก่อนนะจ้ะ แซ่บไปจ้ะกิน ใบอีตู่กินมะอึ สุกแล้วก็ตักพร้อม นะจ้ะมากินข้าวนำกัน มาจ้ะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แกงบักอึอ่อนใส่ปลาดุก